อำเภอยางชุมน้อย ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้า ประชาชน ขอเชิญเที่ยว งานเทศกาลหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอยางชุมน้อย ภายในงานร่วมชม การประกวดธิดาหอมแดง การประกวดมิสกระเทียม การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำ การประกวดผลผลิตทางการเกษตร ขบวนแห่ การแสดงนิทรรศการ การแสดงศิลปวัฒนธรรมประเพณี ช็อป ชิม ชม การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์หอมแดงกระเทียมคุณภาพดี สินค้าโอท็อป สินค้าเกษตรแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากชุมชน และกิจกรรมภายในงานอีกมากมาย ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้ ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอยางชุมน้อย จัดโดยอำเภอยางชุมน้อย